ที่ปู่ถามว่าสงฆ์ที่เป็นสรณะ ไม่ได้ถามพระหัวโล้นห่มผ้าเหลือง ทุกคนก็มีพระสงฆ์เป็นสรณะอยู่เนี่ย แล้วพากันปฏิบัติอย่างไรถึงไม่รู้จักพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ถ้าไม่รู้จักสังฆัง สรณังคัจฉามิ แล้วจะมีพรหมเกิดขึ้นมาเหรอ ถ้าไม่เห็นธัมมังสรณังคัจฉามิ จะปฏิบัติทำความสะอาดได้ยังไง จะเข้าสู่นิพพานได้ยังไง ถ้าไม่เห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต ผู้ใดปฏิบัติธรรมผู้นั้นปฏิบัติเราตถาคต ธรรมที่เป็นสรณะอยู่ที่ไหน เราก็แสวงหาธรรมแสวงหาโมกขธรรมไม่ใช่เหรอครั้งพุทธกาล